สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถ 7 ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ 2.8 ขับ 2 ค่ะ ปี 2015 นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้หยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะคะ กับตัวไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ LED ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone ลูกค้าปี 2020 เลยนะคะ ดอกยางยังแน่น ๆ เลยนะคะ แล้วก็แม็กอลลอยขอบ 17 แบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของตัวกระจกเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างสีดำนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นตัว Black Top หลังคาดำมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ที่จะเปิดของเขาเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มกันจากที่ตัวทางด้านของกระจกก่อนเลยเนาะกระจกเป็นออโต้ไฟฟ้าแบบนี้ 4 บานเลยนะคะ แล้วก็มีตัวกระจกตัวประตูหลังนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับตัว auto stop นะคะ แล้วก็ปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ด้านบนของเขาคาดลายไม้แบบนี้ค่ะ ตัวพวงมาลัยมีแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงอีกด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัย แล้วก็ยังมีเป็นตัว Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ค่ะ รวมไปถึงตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์กันได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ลูกค้า ทางด้านของตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 68,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นแบบ touch screen แบบนี้นะคะจริงๆต้องมี SD card เนาะแต่ว่าทางเราเก็บ SD card เอาไว้นะคะ แล้วก็ ตัว แอร์ของเขาค่ะจะเป็นแอร์แบบ ดิจิตอลแบบนี้นะคะแอร์เย็นมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหน้ามีที่ชาร์จแบตให้ 2 จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้นะคะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มี Eco Mode และ Power Mode ให้นะคะในส่วนของตัวเบาะลูกค้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะตัวนี้เป็นรถปี 2015 นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะด้านหลังห้องโดยสารลูกค้าตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะเดินด้ายสีขาวตัวเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะคือสวยงามมากๆอันนี้คือสภาพเดิมๆที่รับมาจากเจ้าของเก่านะคะด้านหลังห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้อีก2จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ตัวเพดานจะเป็นแบบแอร์ราวแบบนี้นะคะสามารถ ปรับแอร์กันได้เนาะสำหรับด้านหลังห้องโดยสารแล้วก็ตัวเพดานก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะตัวกระจกอย่างที่หยกได้บอกไปว่าเป็นไฟฟ้า4บานเลยนะคะตัวดอกยางของเขาลูกค้าก็แน่นๆแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะคือสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะสเปคนี้คือติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะไฟเลี้ยวด้านหลังของเขาเป็นแบบ light guiding เรียงเส้นสวยๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็ มีตัวกล้องหลังนะคะออกศูนย์ออกโรงงานให้นะคะชุดยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับเครื่อง 2.8 ขับ 2 นะคะเชื้อเพลิงดีเซลนะคะฝาท้ายของเขานะคะเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ คันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะลูกค้าคือ มีไว้ใช้งานนะคะติดที่บ้านสักหนึ่งคันนี่คือสามารถเดินทางไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะเพราะว่ากว้างมากๆเลยนะคะถ้าพับเบาะลงมา7ที่นั่งแบบนี้ลูกค้าด้านหลังยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางสัมภาระได้อีกด้วยนะคะก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกค้าที่เป็น ครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบแบรนด์อยู่แล้วนะคะก็ สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสภาพนะคะของตัวรถเดิมๆที่เรารับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะคือสวยงามมากๆเลยนะคะทางด้านของฝั่งผู้โดยสารก็มีแอร์แบ็กให้นะคะในส่วนของตัวรถก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะมีให้เลือกมากกว่า30 คันด้วยกันนะคะที่นี่นะคะลูกค้าติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์โทร065ค่ะ549 5296ค่ะกับเซลล์หยกเช่นเคยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดเนาะเวลาหยกอัปเดตคลิปใหม่ๆแบบนี้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนไว้นะคะหยกอัปเดตทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ